เออร์โกตามีนใช้อย่างไรให้ปลอดภัย จัดทำโดยร้านยารักษ์สุขภาพจังหวัดเชียงราย เออร์โกตามีนคืออะไร ก่อนอื่นเรามารู้จักกันเลยว่าเออร์โกตามีนนั้นใช้ทำอะไร เออร์โกตามีนเป็นยาที่ใช้สำหรับรักษาอาการปวดศีรษะไมเกรน ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีหลายยี่ห้อ แต่ละยี่ห้อก็จะมีตัวยาสำคัญก็คือ เออร์โกตามีนทาร์เทตขนาด 1 มิลลิกรัม ผสมอยู่กับคาเฟอีนขนาด 100 มิลลิกรัม ไมเกรนคืออะไร ลักษณะของไมเกรนเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ อาการของไมเกรนนะครับ ลักษณะเด่นก็คือปวดศีรษะข้างเดียว ปวดศีรษะแบบตุบๆเป็นจังหวะ หรืออาจจะมีอาการปวดอื่นๆร่วมด้วย เช่น ปวดมากจนทำอะไรไม่ได้เลย หรือบางการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ปวดบริเวณเบ้าตา หรือบางครั้งจะทนแสงจ้า ทนเสียงดังไม่ได้นะครับ แล้วเราใช้ยาอย่างไรให้ปลอดภัย ก็มาดูกันเลยครับ การใช้ยาอย่างถูกวิธีควรทำอย่างไร 1เลยนะครับ ไมเกรนจะต้องใช้เฉพาะเวลาที่มีอาการปวดเท่านั้น ห้ามใช้ติดต่อกันทุกวันเพื่อป้องกันอาการปวดศีรษะไมเกรนเด็ดขาดนะครับ ขนาดการรับประทานยาที่เหมาะสมนะครับ ก็คือรับประทานเมื่อมีอาการปวดศีรษะไมเกรน ในครั้งแรกจะกิน 1-2 เม็ด จากนั้นทุกๆครึ่งชั่วโมงหากอาการไม่ดีขึ้น สามารถรับประทานซ้ำอีกครั้งละ 1 เม็ดได้นะครับ แต่ว่าใน 1 วันห้ามเกิน 6 เม็ดนะครับ แล้วก็ใน 1 สัปดาห์ห้ามเกิน 10 เม็ดครับผม
ต่อมานะครับ ถ้าหากใช้ยาผิดวิธีจะเกิดอะไรขึ้น การรับประทานยาเออร์โกตามีนติดต่อกันทุกวันถือว่าเป็นการใช้ที่ผิดวิธี ส่งผลให้ผู้ดันโลหิตสูงขึ้น และเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดในสมองแตกได้ครับ ต่อมานะครับ มาดูผู้ป่วยที่ห้ามใช้ยาเออร์โกตามีนมีใครกันบ้าง ก็จะมีผู้ป่วยที่มีประวัติแพ้ยาเออร์โกตามีนหรือสารที่เป็นอนุพันธ์ของเออร์กอตอัลคาลอยด์ 2. ผู้ป่วยที่มีประวัติโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตัน 3. ผู้ป่วยที่มีความบกพร่องในการตับและไต 4. ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจ 5. ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมความดันได้ 6. ผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสเลือด 7. ผู้หญิงตั้งครรภ์ ต่อมานะครับ มาดูผลข้างเคียงของการใช้ยาเออร์โกตามีนกัน ก็จะมีคลื่นไส้ อาเจียน ใจเจ็บหน้าอก ความดันโลหิตสูง ชาปลายมือปลายเท้า ถ้าหากเกิดอาการชาปลายมือปลายเท้า ควรหยุดยาแล้วรีบปรึกษาแพทย์หรือเภสัชทันทีนะครับ ต่อมานะครับ ยาตีกัน ถ้าหากมีการใช้ยาอะไรอยู่เป็นประจำ กรุณาแจ้งแพทย์หรือเภสัชก่อนรับประทานยาเออร์โกตามีนนะครับผม เพื่อป้องกันปัญหาการตีกันของยา